心中流淌万水，思念越过千山。无论你身在哪里，梦中有我相伴。
ที่จบไปนะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นการแสดงของนนท์นะที่ไปแสดงที่ประเทศจีนนะครับ ปักกิ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับกรุงปักกิ่งครับ
ที่เมืองปักกิ่งอันนั้นคือในสตูดิโอในช่องของ ที่นู่นเหรอ
ของปักกิ่งเลยครับที่นั่นเลยครับ
แล้วเรามีโอกาสได้ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยได้ยังไงช่วยเล่า
ทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็จะมีจัดกิจกรรมที่เป็น เหมือนกับ อาเซียนอยู่แล้วก็จะเป็นแน่นอนว่าก็ครั้งนี้เป็นของไทยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็มาจัดกันที่ไทยแล้วก็มีจีนด้วยซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นจีนทีนี้เขาก็
ผลัดกันเป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะ
ใช่สลับกันครับแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นจีนซึ่ง
อ๋อ
ทางจีนเนี่ยก็จะมีคุณผู้กำกับเขาเรียกกันอย่างเงี้ยครับคือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงก็เป็นเหมือนคนที่ดูแลงานครั้งต่อไปอะไรเงี้ยครับเขาก็เดินเข้ามาหาหลังเวทีเลยบอกว่า เราว่างประมาณช่วงนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ อยากจะชวนไปร้องที่ปักกิ่ง
อืม
เพราะว่าเขาชอบการ performance นู่นนั่นเลยครับซึ่งเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นเกียรติเพราะว่าวันนั้นคือเราร้องก็ปกติเลยเราร้องปกติว่ามันจะต้องสนุกอย่างเงี้ยครับซึ่งเพลงที่เราร้องเป็นเพลงบวกอยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็เหมือนกับเขาก็ชวนไว้ล่วงหน้าเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยล็อกคิวแล้วก็ไปกัน
ใช่
เป็นไงมั่งความรู้สึกที่เราจะได้เอาเพลงไทยไปร้อง แล้วก็ feedback ของคนจีนที่เขาดูเนี่ยเขายังไงบ้างกับเราอะ
จริงๆตอนแรกต้องบอกว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะอาจจะยังไม่เคยเจอเราครับแต่เช้าวันแรกที่ไปสุวรรณภูมิเลยครับก็มี
ครับ
แฟนๆชาวจีนครับบางคนเขียนการ์ดมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งครับ
อื
ใช่ก็เกี่ยวกับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็จะมี
ม
ชาวจีนเนี่ยเข้าไปขอซับไตเติลกันอยู่แล้วอย่าเครียดเว้ย อย่างน้อยฟอร์มเราดีกว่าแพ้แค่แต้มเดียวเองภูมิใจไว้เลยภูมิใจไหมทีนี้เราได้มีโอกาสเจอที่สุวรรณภูมิเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็เป็นคนจีนเหมือนกันเขาก็เขียนการ์ดมาให้อะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับว่า เราก็ตื่นเต้นจากที่ตอนแรกเราตื่นเต้นว่าไปจีนแล้วมันน่าจะแบบเกรงแน่นอนน่าจะไม่มีใครรู้จักเนี่ยครับพอไปอีกก็ได้เจอ อีกหลายๆคนที่เขา support เราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นแฟนชาวจีนด้วยซึ่งก็ รู้สึกค่อนข้างเกรงน้อยลง
ทีนี้โลกมันแคบนะ
ใช่ครับมันมีโซเชียลมีเดีย
คือเขาก็มีโอกาสที่จะรู้จักแล้วก็ตามผลงานของเราได้ผ่านทางโซเชียลใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะพูดถึงเพลงที่เราเลือกไปร้องที่ประเทศจีนหน่อย
เพลงที่เราเลือกไปร้องใช่ไหมฮะ ชื่อเพลงว่าคาถามหานิยมครับ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมไม่รักใหม่ สดใส แสงส เป็นเพลงที่ทำให้ เราได้ก้าวมาเป็นศิลปินในประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็นำไปร้องที่นั่นเพราะว่าหนึ่งคือเป็นเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วเป็นเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วมันเป็นเพลงไทยแท้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเราด้วยนะครับก็นำไปร้องด้วยซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเพลงมันไม่ได้เป็นเนื้อหาที่มันซีเรียสมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยแบบว่าพอเราเริ่มสนุกจังหวะอะไรด้วยคนจีนก็รู้สึกง่ายสัมผัสง่ายพอจบเพลงก็แบบ ลุกขึ้นตบมือเลยครับซึ่งมันรู้สึกเป็นช็อตที่เราประทับใจมากมันชัดเจนดีมันแปลกมากแต่เราก็รู้สึกดีใจเลยครับที่มีคน support เราอยู่ไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ครั้งนี้ก็ได้เจอกัน
ได้ยินว่ามีการเอาเพลงจีนไปร้องด้วยเหรอ
เอาเพลงจีนไปร้องจริงๆเป็นเพลงที่ทางเจ้าภาพเขาเลือกให้เราร้องครับ ก็จะเป็น สี่คนที่เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนจากจีน2คนนะฮะแล้วก็เป็นสิงคโปร์ก็คือเก้อเว่ยแล้วก็ผมครับเป็นสี่คนที่ได้ร้อง
เตรียมตัวนานไหมอ่ะ
ใน นั้น
เขามีเวลาให้เราได้ฝึกซ้อมเพลงจีนเนี่ยนานหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นคนพูดเพลงพูดภาษาจีนอยู่แล้ว
3 วันครับ 3 วัน พูดจีนไหมผมเรียนครับ
ไม่ใช่ อ๋อเคยเรียน
เคยแต่ว่าผมเรียนน้อยมาก
อ่า
คือเรียนน้อยมากเหมือนเป็นแบบวิชาทางเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ยิ่งหลังๆเรามาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนกับว่าแทบจะแบบเป็นศูนย์เลยซึ่งมันก็เลย
อืม
ค่อนข้างจะต้องทำการบ้านหนักครับแล้วบวกกับว่าเรามีงานที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งงานทุกงานก็ต้องทำการบ้านหมดเราเป็นคนที่ชอบทำการบ้านเลยครับก็ขึ้นเครื่องไปก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับก็เก็บเรื่อยๆแต่ก็พอ
ครับ
ร้องเสร็จแล้วก็เขาลุกขึ้นตบมือจริงจังเลยว่าหนึ่งเขาฟังออกแล้วเราก็เขาบอกว่าเราร้องชัดอย่างเงี้ยครับ
สรุปว่าเราออกเสียงได้ถูกต้องใช่ป่ะกับ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นเราก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองแต่เราก็แบบว่าพอขึ้น
เหรอ
perform มันก็ต้องแบบเต็มที่เลยครับ
ไหนโชว์ให้ฟังหน่อยสักนิดนึง
ได้ครับ
ท่อนหนึ่งของเพลงจีนเนี่ยฮะ
无论你身在哪里，梦中有我牵绊 ประมาณนี้ครับ
มันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
มันเป็นเกี่ยวกับ promise นะครับเกี่ยวกับการสัญญากันใช่ใช่ท่อนนี้
อ่าการสัญญากัน เป็นเพลงของศิลปินจีนเหรอครับหรือว่าเขาแต่งขึ้นมาเพื่องานนี้
เป็นเพลงที่เป็นธีมงานนี้เลยครับธีมงานนี้เลยเป็นธีมงานอาเซียนครับใช่
อ๋อ แล้วตอนนี้นอกจาก สดๆร้อนๆนะครับก็คือการไปเป็นตัวแทนประเทศไทยร้องเพลงที่จีนเนี่ยนะ งานไทยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะเล่นหนัง
งานไทยตอนนี้เหรอครับเร็วๆนี้จะมีภาพยนตร์ครับเดือนกุมภาครับ
ครับ
กับสามมงคลฟิล์มครับชื่อเรื่องว่าลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมมีโอกาสแสดงครับกับเรื่องนี้ก็จะ
อืม
on ประมาณ เดือนกุมภาครับกุมภา11กุมภา
ภาพยนตร์นี้รับบทแน่นอนเป็นนักร้องใช่ไหม
เป็นนักร้องไหมจริงๆเป็นหนุ่มที่จะฆ่าตัวตายครับ
ต้องร้องเป็นเพลงปะ อ้าวเหรอ
ใช่เปิดเล่นเรื่องแรกก็ตายเลยครับผมเล่นเรื่องแรกก็ตายอ๋อ
เดี๋ยวนะเรื่องย่อ เรื่องย่อเท่าที่เล่าได้
เราได้ครับเราได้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 คือเรื่องนี้ก็จะมีดาราศิลปินหลายๆคนเล่นครับมีพี่เบนชลาทิศพี่น้อยวงพลู
โดยที่ไม่เป็นการ spoil นะ ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
มีพิสมัยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เราก็จะเล่นในส่วนของตัวละครที่ชื่อหนึ่งครับเป็นแบบว่าร้องด้วยมีร้องประกอบด้วยแต่เหมือนกับว่าเราก็จะต้องลดลงมานิดนึงเพราะตัวละครมันไม่ได้เป็นนักร้องอย่างที่บอกนะครับก็จะต้องร้องให้มันไม่เป๊ะ
ครับ ร้องปกติ
ใช่ใช่แต่เน้นเรื่องของความรู้สึกมากขึ้นซึ่งก็ สนุกดีครับสนุกดีเรื่อง
ชีวิตเนี่ยนะ ไม่ใช่ซีรีส์ อย่าไปซีเรียส
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
พูดถึงเพลงของตัวเองหน่อยที่ร้องในตอนเบรกแรก
ครับ
อันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ใช่ไหมฮะ
เป็นโปรเจกต์ special project พิเศษครับ
อืม
ที่ทางค่ายรวมศิลปินหลายๆคนเราด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เป็นเหมือนกับตัวหลักของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็มี
ครับ
พี่หนุ่ม พี่ปอยเอฟครับแล้วก็น้องจักรจันทร์มาร่วมด้วย
ทำไมเราถึงเลือกร้องเพลงลูกทุ่งล่ะ
ทำไมล่ะครับหนึ่งคือ
ถนัด
อย่างเราปฏิเสธไม่ได้เราเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าในการที่เรามาทำ special project เนี้ยมันไม่ใช่เพลงที่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เพลงที่ผมทำเป็นสายหลักอยู่แล้วเพราะเราคือนักร้องสตริงถูกไหมฮะเพราะนั้นแล้วก็
ครับ
เหมือนกับว่าอยากทำให้กับหนึ่งทางค่ายก็คุยกันอยากเหมือนกับตอบแทนแฟนๆครับที่บางคนก็อยากฟังลูกทุ่งอะไรเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกว่า เราก็ยังไม่เคยทำด้วยแบบว่าทำเป็นซิงเกิลของตัวเอง ก็เลยถ้างั้นลองทำดูเหมือนเป็นการที่แบบว่าเราก็เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วครับเหมือนเป็นจัดแบบว่าขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็น special project ที่เขาอยากฟังกัน
แฟนๆชอบไหมครับ
ชอบไหมให้การตอบรับดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าในส่วนของตัวค่ายก็ปล่อยออกมาเป็นแบบ EP แบบอย่างละท่อนอย่างละท่อนอะไรเงี้ยครับทุกคนก็แบบรอว่าเมื่อไหร่ EP ต่อไปจะมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่า จริงๆแล้วก็เพลงลูกทุ่งมันก็ไม่ได้หนีไปไหนจากคนไทย
คิดว่ามันมีเสน่ห์ยังไงครับกับเพลงลูกทุ่ง
มีเสน่ห์ยังไงล่ะครับ <coughs> ผมว่าผมปฏิเสธไม่ได้อะถ้าแบบ festival ต่อให้แบบ ฝรั่งขนาดไหนแบบว่าคนเยอะขนาดไหนอะถ้าสามช่าขึ้นเมื่อไหร่คนไทยก็ต้องดิ้น ถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
มันแปลกมากเลยมันแปลกมากเลยตรงที่ว่า ด้วยความเป็นไทยแหละครับเราหนีเราเหมือนบูมแมลงครับยิ่งหนีตัวเองก็จะยิ่งกลับมายังไงเราก็หนีไม่ได้เพราะรู้สึกว่าลูกทุ่งมันก็เป็นรากเหง้าของไทยเราอยู่แล้ว
อืม อืม
ผมก็แค่รู้สึกว่าในเมื่อผมร้องลูกทุ่งได้อะถ้างั้นเราลองมาทำเพลงที่เป็นลูกทุ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยส่วนตัวหลักเราก็ยังเป็นนักร้องสตริงอยู่นะครับแต่ก็เหมือนกับว่าทำเป็น special project อย่างที่บอก
มีส่วนร่วมในการทำเพลงมากแค่ไหนครับ
จริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราได้รับ เบื้องหลังเก่งๆหลายๆคนครับมีพี่โอซีเปียด้วย
อืม
มีพี่เล็กทีโบนมาร่วมอัดกลองด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็รู้สึกว่าในส่วนของที่เรารับผิดชอบก็คือเป็นด้านของการร้องเรื่องของคำร้องที่เราจะต้องแบบรับผิดชอบถ่ายทอดมันออกมาอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ ทำงานกันค่อนข้างหนักครับทุกคนก็จะรับผิดชอบในส่วนตัวเองแล้วก็มาคุยกันอะไรเงี้ยครับมาค่อยๆตะล่อมตะล่อมกัน
พี่โอซีเปียนี่เขาเขียนเพลงป๊อปป๊อปได้เหรอ
เขียนเพลงจริงๆครับอย่างที่บอกครับ
<laughs> แซวเล่นนะรู้ว่าได้เขาเก่งมากเลย
ใช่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  คือเขาเป็นคน
แต่ด้วยงานของแก
ใช่ใช่
เราก็เลยมักจะจำว่าเอ้ยเพลงมันจะต้องเป็นโหดๆแน่เลย
หลายอย่างครับใช่แบบแปลกๆอย่างเงี้ยครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นในส่วนของทางค่ายอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบเลือกมาแล้วว่าจะตรงแนวนี้นะสายนี้อะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนกับได้รับโอกาสดีๆที่เราได้ร่วมทำงานกับ
อ่า อืม ครับ คนที่หลากหลายนะ
ศิลปินรุ่นพี่หลายๆคนอย่างเงี้ยครับ
นี่ได้ข่าวว่าได้ไปเป็น guest ของ ศิลปินรุ่นใหญ่ด้วยในคอนเสิร์ตใช่ไหม
โอ้ได้รับโอกาสครับได้รับโอกาสใช่
ใครนะใครนะ
ก็จะมีของThe Palace ครับมีแบบคีรีบูนหรือว่าอะไรอีกหลายๆวงซึ่งเราก็ได้ร่วมไปจอยกับพี่ออสใช่ครับไปร้องกับพี่ออสเลยในเพลง
อ๋อ ครับ รุ่นใหญ่มากอะ อ่า ไปได้ยังไงไม่น่าจะเจอกันเนอะ
คือนั่นแหละครับนั่นแหละครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างตกใจมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าหนึ่งคือผมเป็นคนหนึ่งที่ที่บ้านเนี่ยฟังเพลงพี่ออสเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยุคนั้นเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ได้คลุกคลีอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
เขาก็ชวนไป
อื
เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งและอย่างของนูโวเนี่ยก็เป็นพี่ก้องเป็นโค้ชอะไรเงี้ยครับก็แบบเรียกไปกับอีก3แชมป์อะไรเงี้ยครับ
ม อืมได้ร้องเพลงของคีรีบูนด้วยเปล่าครับตอนที่
ร้องเพลงหากรักครับหากรักของพี่ออส
ได้ประสบการณ์แค่ไหนทำงานกับรุ่นใหญ่ขนาดนี้
จริงๆต้องบอกว่า โอกาสชีวิตดีครับตรงที่เราได้ทำงานกับศิลปินใหญ่ๆหลายๆคนที่เป็นแบบว่าบางคนเป็นรุ่นแบบลายครามเลยอย่างพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งเราก็รู้สึกเลยว่า เรารู้สึกเราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแล้วมันก็ได้เห็นผมจะชอบประจำเวลาที่ มันมีเพลงเก่าๆเข้ามาร้องโดยที่ต้นฉบับก็ยืนร้องอยู่
ร้องอยู่ด้วย
แล้วยิ่งร้องอยู่ข้างๆเราด้วย
อืม
หรือว่าแบบว่าเราได้ร่วมทำงานกับศิลปินรุ่นใหญ่หลายๆคนมันเป็นการซึมซับงานซึมซับประสบการณ์ซึมซับจริตในการใช้ชีวิตต่อไปในการทำงานนะครับมันเร็วขึ้น
อืม
สำหรับผม
อ่ะคำถามสุดท้ายของเบรกนี้
ครับ
อยากร่วมงานกับใครอีกบ้างที่ยังไม่มีโอกาส
โอ้จริงๆใครก็ได้ครับใครก็ได้
พูดไว้เลยนี่เผื่อเขาดูอยู่ก็ได้ชวน
อ๋อไม่ได้คิดเลยครับว่าจะต้องเป็นใครอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าถ้าเรามีโอกาสแล้วก็ผมเชื่อเรื่องของเวลาแหละ
อ่า อืม
ถ้ามันเหมาะสมจริงๆคนที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะสมบางทีถ้าตัวเราเองเหมาะสมกับใครเนี่ยเราก็อาจจะได้ร่วมงานด้วยกันซึ่งโดยส่วนตัวผมยินดีมากเพราะเรารู้สึกว่าเราเองก็ยังใหม่
อืมก็อยากจะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเขาต่อนะฮะใน True Insider Weekend สักครู่เดียวครับ แล้วคิดว่าตอนนี้ที่เรากำลังเผชิญที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันหนักเกินไปสำหรับคนอายุเท่าเราป่ะ
สักวันมันต้องเจออยู่ดีมันเหมือนเหล็กนะครับยิ่งตีตอนร้อนเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีทุกคนมันก็จะมีสเปซของตัวเองไม่งั้นไม่มีห้องนอนของตัวเองหรอกฮะ